สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูเอกรินทร์อีกครั้งนะครับ กับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในอันที่แรกที่เราเรียนไปในส่วนของเรื่องของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะพูดในเรื่องหัวข้อในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมหรือ innovation นะครับ มาดูว่า ในบทเรียนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เราเจอกันอะไรกันดี นี่เป็นหน่วยเรียนที่2นะครับ เรื่องนวัตกรรม อันดับแรกครับ มาถามกันก่อนเลย เรามาลองคิดกันครับ ลองคิดกัน คิดอะไร มีวันนี้มีมาให้คิดหนึ่งหัว นวัตกรรมนะเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงจากเดิม คำถามง่ายๆครับคำถามนี้ นวัตกรรมเป็นสิ่งที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงจากเดิม นักเรียนลองคิดกันครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้นักเรียนลองคิดกันไปก่อนนะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดกันตอนท้ายนะครับ อันนี้เรามาดูก่อนครับว่านวัตกรรมเนี่ยมันคืออะไรล่ะ เราเข้าใจคำว่านวัตกรรมขนาดไหน บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่านวัตกรรมนวัตกรรมคืออะไรอ่ะ มันต่างจากเทคโนโลยีอย่างไรล่ะ เดี๋ยวมาดูความหมายคร่าวๆก่อนนะครับ นวัตกรรมครับคือการใช้ความรู้ หรือความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างสิ่งใหม่ สร้างสิ่งใหม่ หรือ ปรับปรุงสิ่งเก่าหรือสิ่งเดิมนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับคือการใช้ความรู้ในการสร้างสิ่งใหม่ หรือปรับปรุงสิ่งเก่าให้มันดีมากขึ้น อันนี้คือความหมายนะครับของนวัตกรรม ซึ่งความหมายมันก็ใกล้เคียงกับเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับบางทีเราก็จะจำสับสนไปบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนวัตกรรมกันนะครับ แบบแรกก่อนเนี่ยถ้าเราบอกอันนี้อย่างเดียวเนี่ย มันคือเทคโนโลยี ไม้กวาดมันคือเทคโนโลยีที่ตักผงขยะมันคือเทคโนโลยี นวัตกรรมก็คือการสร้างสิ่งใหม่หรือปรับปรุงสิ่งเก่า ให้ดีขึ้น มันคือการปรับปรุงครับ จากที่บอกว่าเป็นไม้กวาด นะปรับปรุงสิ่งเก่านะที่เป็นไม้กวาดมาเป็นเครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นก็เป็น นวัตกรรม นะเห็นไหมครับ ถ้าเริ่มแรกเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยคือเป็นเทคโนโลยีแล้ว แต่เราปรับปรุง จากของเดิมให้ดีขึ้นเป็นสิ่งใหม่คือเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยคือนวัตกรรม อันนี้ เปลี่ยนไปอีกครับ พัฒนาจากเครื่องดูดฝุ่นเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินี้ก็คือนวัตกรรม เห็นไหมครับว่าคำว่าเทคโนโลยีกับนวัตกรรมมันไม่ได้ ห่างกันเท่าไหร่นักนะครับ มาดูความสัมพันธ์ของมัน ระหว่างเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับคำว่าเทคโนโลยีเนี่ย เทคโนโลยีอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้คือไม้กวาด เราทำไม้กวาดมาแล้วเนี่ย เป็นเทคโนโลยีคราวนี้เมื่อมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง จากไม้กวาด มาเป็นเครื่องดูดฝุ่น และทำการเผยแพร่ จะเท่ากับนวัตกรรม เข้าใจนะครับลองอาจจะเข้าใจนะคือเทคโนโลยี เมื่อมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นใช้งานได้สะดวกมากขึ้นสิ่งนั้นเรียกว่านวัตกรรม เนาะ น่าจะพอ เข้าใจนะครับ <laughs> อย่างเช่นตัวด้านขวารูปด้านขวาเนี่ยครับ สิ่งใดคือนวัตกรรม สิ่งใดคือเทคโนโลยี นักเรียนมองภาพออกไหมครับ อย่าง ง่ายๆตรงเนี้ย มาทางนี้นะครับ อันนี้คือ หลังคารถยนต์ ผลิตออกมาเป็นรถยนต์ มันคือการสร้างจากรถเดิมๆมาให้เป็นรถยนต์เนี่ยรถยนต์ก็จะเป็นนวัตกรรมซึ่งก่อนหน้านั้นเราใช้จักรยานใช้มอเตอร์ไซค์มาพัฒนาเป็นรถยนต์สิ่งนี้ก็คือเรียกว่านวัตกรรม คำถามหนึ่งคำถาม ถามว่าครับดินสอ จะเป็นนวัตกรรมหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนลองตั้งคำถามแล้วก็ลองถาม ลองตอบตัวเองครับว่าดินสอ จัดเป็นนวัตกรรมหรือไม่เพราะเหตุใดเป็นเหตุใดจึงไม่เป็น ลองตอบดูนะครับ เรามาดูครับ เทคโนโลยี อาจมีการวิวัฒนาการมาจากการนำความรู้ มาใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงาน ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันเช่น เมื่อก่อนเราจัดเก็บข้อมูล เริ่มจากการใช้ดินสอ หลังจากนั้นเราเปลี่ยนมาเป็น อะไรครับ ปากกาลูกลื่น เปลี่ยนมาเป็นเครื่องพิมพ์ดีดพัฒนามาเป็นคอมพิวเตอร์ ซึ่งถามว่าดินสอเป็นนวัตกรรมหรือไม่ ถ้าเรียงจากภาพนี้ ก็ตอบได้ครับว่าเป็นนวัตกรรม เพราะก่อนที่จะมาเป็นดินสอ เป็นแบบกระดานชนวนมาก่อน นะมีการปรับปรุงมาเป็นดินสอนี่เรียกว่านวัตกรรม นะครับแต่ถ้าในรูปนี้ มีดินสอแท่งเดียว เราอาจจะตอบได้ว่าดินสอคือเทคโนโลยีเพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ นักเรียนคิดว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมแตกต่างกันอย่างไร เมื่อกี้ภาพที่ให้ดูไปครับในนี้เรามา ตอบถามกันนะครับว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมแตกต่างกันอย่างไร เอาความหมายของมันก่อน ถ้าตอบแบบง่ายๆนะครับ เทคโนโลยีเนี่ย คือการนำความรู้ ไปใช้ให้เกิด ผลผลิต หรือกระบวนการ ผลิต และผลผลิตที่สร้างขึ้นมาเนี่ยครับ สามารถนำไปจำหน่ายได้จะเรียกว่านวัตกรรม นะครับเทคโนโลยีนะครับ คือการนำความรู้ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ เมื่อผลิตภัณฑ์นั้นเอาไปขายหรือจำหน่ายได้สิ่งนั้นเรียกว่านวัตกรรม เช่น ไม้กวาดตรงนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับ เมื่อเราการปรับปรุงปรับเปลี่ยนและนำไปจำหน่ายได้เป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี้ยเครื่องดูดฝุ่นจึงเรียกว่านวัตกรรม อย่างงนะครับอย่างงง ต่อไปครับ ตัวอย่างนวัตกรรมครับ นวัตกรรมมีเยอะมากนะครับหลายนวัตกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ยกตัวอย่าง นี้มีหลายตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง นวัตกรรมที่ชื่อว่า บรรจุภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของเกล็ดพลาสติก หรือจะเป็นระบบฆ่าเชื้อน้ำผลไม้ด้วยสนามไฟฟ้าแบบพลัส ซึ่งพวกนี้ ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยครับก็เป็นนวัตกรรมทั้งหมดนะครับไม่ว่าเครื่องย้ำหัวท่อโฟมอลูมิเนียม นะครับระบบผลิตเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ชีวดีน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ ซึ่งนี้คือนวัตกรรม อันนี้เดี๋ยวมาดูนวัตกรรมมัน อันแรกกันครับว่าเป็นอย่างไร ตัวอย่างนวัตกรรมนะครับเมื่อกี้ที่พูดไปอันดับแรก ที่เป็นบรรจุภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของเกล็ดพลาสติก เป็นนวัตกรรมได้อย่างไร คือก่อนที่จะมาเป็นบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ เขานำเทคโนโลยีอะไรมาสร้าง หรือแต่ก่อนมันเป็นอะไร ซึ่งแต่ก่อนจะใช้อาจจะเป็นกระดาษ นะใช้เป็นส่วนของบรรจุอาหาร ก็มีการพัฒนาปรับปรุงโดยใช้เป็นส่วนผสมของเกล็ดพลาสติกทำให้มีที่ บรรจุอาหารเป็นพลาสติก นะครับ ซึ่งนวัตกรรมระดับประเทศเนี้ยเป็นการผลิต บรรจุภัณฑ์อาหารด้วยการผลิตแผ่นนะครับ Rigid A Paste Sheet นะครับแบบ Laminate 3 ชั้นนะครับด้วยเครื่องฉีดพลาสติก นี่ก็คือนวัตกรรมอย่างหนึ่ง สำหรับบรรจุอาหาร นวัตกรรมครับต่อไป พิมพ์ย่านะครับอันนี้คือชื่อแบรนด์นะครับ ผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากเส้นใยผักตบชวา เห็นไหม เขามีการพัฒนาจากผักตบชวา นะครับมาเป็นผลิตภัณฑ์ ที่เป็น กระเป๋า นะครับ สะพายเป็นกระเป๋า เงินนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านวัตกรรม อีกหนึ่งตัวอย่างครับนวัตกรรมโรงไฟฟ้า พลังน้ำ ก็คือมีการ ปรับเปลี่ยนจากน้ำนะครับ ก็คือมีการพัฒนาอันนี้เขาเรียกว่าเกิดสิ่งใหม่เนาะ อย่างเมื่อกี้พิมพ์ย่าก็คือเป็นการเกิดสิ่งใหม่นะครับ สิ่งใหม่ก็คือกระเป๋าเพราะ ผักตบชวาเมื่อสักครู่เนี้ยผักตบชวา เนี่ยมันเป็นไม่ได้เป็นเทคโนโลยีนะครับเป็นสิ่งของ ในธรรมชาติแล้วทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่เรียกว่าเป็นกระเป๋าที่เกิดจากใยผักตบ อันนี้ทำเป็นการเกิดสิ่งใหม่แต่ถ้าเป็นพลาสติกเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะเป็นการพัฒนาจากสิ่งเดิมนะให้ดีขึ้น นี้ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับใช้พลังงานน้ำเนี่ยทำให้เกิด เป็นพลังงานไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับเขื่อนภูมิพลครับก็เป็นเขื่อนผลิตพลังงานไฟฟ้าแห่งแรกนะครับโดยผลิตไป ภาคกลางทำให้มีไฟฟ้าเพียงพอต่อการใช้งาน และยังกักเก็บน้ำได้ด้วยนะครับ โอเคนี่ก็เป็นนวัตกรรมนะครับทีนี้เรามาดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับให้นักเรียนลองดู คลิปวิดีโอตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็น พลังชีวมวลนะครับพลังงานชีวมวล เกิดจาก เทคโนโลยีแล้วก็มาเป็นนวัตกรรมนะครับ นี่ก็ใช้สังข้าวโพดนะครับ กะลามะพร้าวนะครับ ก็ใช้เป็นมูลสัตว์ อันนี้ก็เป็นของสิ่งเหลือใช้ใน เกษตรกรรมนะครับในภาคการเกษตร คือนำมาสร้างนวัตกรรม อันนี้เขาเรียกว่าการทำให้เกิดสิ่งใหม่นะครับ เมื่อเกิดการหมักนะครับ ก็จะเกิดแก๊สขึ้นมานะครับ ประโยชน์ของแก๊สชีวภาพนะครับ ช่วยครับเป็นแก๊สหุงต้มนะครับ เป็นนวัตกรรมขึ้นมา ช่วยเรื่องของผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ให้ความร้อน ได้ด้วย ก็นี่ก็เป็นตัวอย่าง นวัตกรรมก็คือ การนำสิ่งของเหลือใช้นะครับ ในภาคการเกษตร มาปรับมาพัฒนานะครับ ให้เกิดสิ่งใหม่คือแก๊สชีวภาพ ก็เป็นนวัตกรรมนะครับ ก็ มีประโยชน์นะครับ อันนี้สรุปง่ายๆครับ ในมาขั้นของการสรุป นวัตกรรมนะครับ คือความคิดการปฏิบัติหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลง มาจากของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อนำนวัตกรรมมาใช้แล้วเนี่ย จะช่วยการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มี ประสิทธิผลนะครับ สูงกว่าเดิม ทั้งยังช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน ด้วยนะครับ นี่ก็คือ ความหมายรวมๆของนวัตกรรมนะหวังว่านักเรียนนะครับ จะเข้าใจนะครับ เทคโนโลยีกับนวัตกรรมสองคำเนี้ย สองอย่างนี้จะไปด้วยกันเสมอนะครับ ต้องมีเทคโนโลยี นวัตกรรมถึงจะเกิดนะครับ ก็ สำหรับบทเรียนนี้ครับ หน่วยเรียนนี้เรื่องของนวัตกรรมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ นะฝากเรียนทุกคนนะครับ เรียนให้รู้คิดให้เป็นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพบกันในหน่วยเรียนต่อไปนะครับ แล้วอย่าลืมครับฝากกดติดตาม Subscribe กับช่องนี้นะครับ เพื่อ มาเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาเรียนกันนะครับแล้วติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ